สวัสดีค่ะทุกๆท่านนะคะ กลับมาพบกับแอดบีอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเสียงอาจจะเปลี่ยนนิดนึงนะคะ เพราะว่าเจ็บคอนะคะ วันนี้แอดก็มีแนวทางเลขเด็ดมาฝากเหมือนเดิมนะคะ ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องบีนะ Channel ด้วยนะคะ มาพบกันช่วงนี้นะคะ นาคินีพารวยหวยเด็ดนะคะนำแนวทางเลขเด็ดมาวางให้ทุกๆท่านนะคะ ได้ติดตามเช่นเคยนะคะ กับวันนี้นะคะ แอดก็จะนำเลขเด็ดหวยลาวนะคะ มาฝากนะคะ ซึ่งงวดเมื่อกี้แอดไม่ได้วางเนาะไม่ได้ลงให้ แต่ว่างวดนี้นะคะ แอดก็จะมาลงให้นะคะ งวดที่แล้วถ้าใครติดตามที่แอดลงคลิปรัฐบาลใช่ไหม ถ้าใครที่เห็นเลขหกตัวนะ นั่นก็คือหวยลาวมันออกทั้งทั้งหมดเลยนะคะ ก็คือหนึ่งสามศูนย์ เก้า หนึ่งสามศูนย์สี่เก้าสามนะคะ ก็คือออกทั้งบนทั้งล่างนะคะ หวยลาวงวดเมื่อกี้เนาะ มันออกบนสามศูนย์หนึ่งใช่ไหม ตัวหน้าของแอดก็คือหนึ่งสามศูนย์ แล้วตัวข้างล่างใช่ไหมคะ มันได้ อ่า สี่เก้าสามใช่ไหม แล้วก็ตัดเป็นสี่สามเงี้ย ที่ว่าคนตายอะค่ะ เข้ามาบอกเลขเนาะ มันก็มาหวยลาวเลย วันนี้นะคะ หวยลาว แอดจะลงให้ก่อนนะคะ ของวันที่ วันจันทร์ที่จะถึงก็คือวันที่สี่นะคะ วันที่สี่นะ เดี๋ยวแอดซูมก่อน อันนี้หวยลาวนะคะ เขียนตัวใหญ่ๆก่อนนะคะ หวยลาวของวันที่สี่นะคะ มกราคมหกสิบสี่นะคะ เด่นรองอ่าเลขเด่นรองนะคะ ก็คือหกกับสอง หกกับสองแอดฟันหกนะคะ หกกับสองฟันหกนะคะ เจาะสองตัวเด่น เจาะสองตัวเด่นนะคะ ก็จะได้เป็น หกสอง หกหนึ่ง หกสาม หกสี่ หกห้านะคะ เจาะสองตัวเด่นจะได้ตามนี้นะคะ ฟันหกเนาะ เจาะสองตัวรอง ตัวหนังสืออาจจะอ่านยากนิดนึงนะคะ สองตัวรองก็จะเป็น สองสอง สองหนึ่ง สองสาม สองสี่ สองห้านะคะ ส่วนสามตัวหวยลาวนะคะ แอดก็จะให้เป็น หนึ่งสองห้า สองห้าหก หนึ่งห้าหก แล้วก็เก้าห้าหกนะคะ หวยลาวจะให้ตามนี้นะคะ ของงวดวันที่สี่นะคะ เดือนมกราคมที่จะถึงนี้นะคะ วันจันทร์นะคะ อันนี้แอดจะลงให้ก่อนนะคะ ก่อนจะจบคลิปเหมือนเดิมนะคะ กดติดตามไว้เลยนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยเป็นกำลังใจนะคะ คอมเมนต์ติชมได้นะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้แอดเนาะ แอดวางแล้วก็ไม่ค่อยมีคนมาคอมเมนต์ ไม่ค่อยมีคนมาอะไรเลย ก็คือบางทีเราก็แบบต้องการแบบกำลังใจเนาะ คุยกันได้นะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ